พบกันอีกครั้งนะในช่วงของ He Said วันนี้ธีมประจำสัปดาห์ก็คือ pairing หรือการจับคู่ วันนี้ผมรับรองว่าถูกใจพวกชอบโมอุปกรณ์แน่นอนนะเพราะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการจับคู่ หัวไม้หนึ่งกับก้าน นะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ช่วงที่ ผมทำรายการวิทยุนะครับสักพักหนึ่งละ มีคำถามนะครับแล้วก็มาค่อนข้างบ่อยนะว่า หัวไม้หนึ่งกับก้านนู้นก้านนี้นะครับเป็นยังไงทดลองแล้วเป็นยังไงก้านไหนดีกว่ากันหัวอันไหนดีกว่ากัน นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องขอยกนับข้อมูลซึ่งมาจาก สองแหล่งด้วยกัน แหล่งแรกก็คือมาจาก article นะครับซึ่งแปลเป็นไทยก็คือว่าอะไรที่มีความสำคัญมากกว่ากันนะครับระหว่างหัวไม้แล้วก็ก้าน อันนี้เป็น article นะครับซึ่งเขียนโดยคุณโจนาธานวอลนะครับซึ่งมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์คุณจีนพาเลนต์นะครับซึ่งเป็น ผู้ก่อตั้ง Golf Laboratory Golf Laboratory เนี่ยเป็นเป็นศูนย์วิจัยแล้วกันที่รับนะครับทดสอบ ก้านก็ดี อุปกรณ์กอล์ฟหัวไม้เหล็กทุกอย่างลูกบอลนะครับ สำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการกอล์ฟนะครับก็จะมีข้อมูลมากมาย อีกหนึ่งแหล่งก็คือมาจากการทดสอบจริงนะครับโดย ที เอ็กซ์ จี Golf Experience นะครับซึ่ง เขาได้นำนะครับ หัวไม้กับก้านเนี่ยมา match กันคือเขาต้องการรู้ว่า เมื่อ match กันแล้วอะไรที่มีอิทธิพลมากกว่า โดยที่เขาจะนำนะครับหัวไม้หนึ่ง นะครับชิ้นแรกก็คือเป็นหัวไม้ที่มีลักษณะของ High Launch High Spin มาใส่คู่กับก้านนะครับที่เป็น Low Launch Low Spin ก็คือหัวไปสุดเลยทางหนึ่งก้านไปสุดเลยอีกทางหนึ่ง แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นหัวที่เป็น Low Launch Low Spin นะครับมาจับคู่กับก้านที่เป็น High Launch High Spin แล้วดูซิว่าผลเป็นอย่างไร นะครับทั้งสองแหล่ง บอกว่าก้านก็สำคัญหัวไม้ก็สำคัญเพียงแต่ว่าอิทธิพลของอะไรที่มีผลนะครับกับการตีมากกว่าก็คือสรุปว่าหัวมีอิทธิพลมากกว่า มีอิทธิพลมากกว่ายังไงจากผลการทดสอบนะครับจาก เอ็น พี เอ็กซ์ เนี่ย คุณใส่หัวที่เป็น low launch low spin กับก้านที่เป็น high launch high spin ซึ่งเป็นคนละขั้วเนี่ยผลออกมานะครับลูกบอลส่วนใหญ่ก็จะเป็น นะครับ low launch low spin ตามหัว ในทางตรงข้ามเมื่อใส่หัว high launch high spin ถึงแม้จะใส่ก้านที่เป็น low launch low spin ก็ตาม ลูกบอลหรือผลการคำนวณที่ออกมาจากเครื่องจับเนี่ยก็จะเห็นว่าลูกก็จะมีการเหินสูงแล้วก็มีสปินเยอะเพราะนั้นในภาพรวมแล้วเนี่ยหัวไม้นับมีอิทธิพลมากกว่าก้าน นะครับ อันนี้ แล้วก้านไม่สำคัญเหรอสำคัญนะครับผมอยากเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่า มันอารมณ์ประมาณว่าคุณจะซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ย นะครับ ตัวหัวเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นภาพรวมของรถคันนั้น ตัวก้านเนี่ยจะเป็นเหมือนลักษณะของการใส่ยางให้เหมาะสมกับการใช้งานแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้องเลือกรถก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเลือกยางที่เหมาะสม แล้วก็เปลี่ยนเข้าไปเพื่อให้รถนั้นมีการมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น ใช้คำนี้ดีกว่านะครับ เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับเวลาเราจะปรับปรุงอุปกรณ์จะปรับปรุงอะไรก็ตามเพื่อให้ผลงานของเราดีขึ้นเนี่ยหลาย ๆ คนไปติดไปติดหมายความว่าไปติดที่หัวนะครับชอบหัวอันเนี้ยก็พยายามหาก้านเข้ามาใส่เพื่อให้มันมีผลงานที่ดีขึ้น หรือเปลี่ยนแล้วกันเปลี่ยน character ของการของ ball flight ของเรา ซึ่งมันทำได้ยากมาก เพราะว่าผลการทดสอบแล้วออกมาแล้วว่าหัวเนี่ยมันมีอิทธิพลเพราะนั้นหัวคุณเป็นอย่างไรเนี่ยโอกาสนะครับที่ลูกกอล์ฟของคุณจะออกมาตามหัวที่เขาดีไซน์มาให้เป็น low launch high launch ก็ดีเนี่ยมันจะเป็นภาพนั้นเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะปรับปรุงอุปกรณ์ใดๆก็ตาม จะปรับปรุง ball flight ใดๆก็ตามเนี่ยให้เริ่มจากหัว เพราะอิทธิพลอยู่ตรงนั้น เมื่อได้หัวที่ดีแล้ว ได้หัวที่เหมาะสมแล้ว หาก้านเข้ามาใส่ครับ เพื่อให้สุดท้ายแล้วอุปกรณ์ชิ้นนั้นเป็นชิ้นที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณจริงๆนะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่บ้าอุปกรณ์แล้วกัน ส่วนหัวไม้หนึ่งของผมนะครับ ก็โมมาแล้วเรียบร้อยโดยซูเปอร์กังนะครับ ขอบคุณครับ เพราะว่าเข้ามือสุดๆครับตอนนี้ ส่วนผมเดี๋ยวขอตัวไปออกรอบที่สยามคันทรีคลับวอเตอร์ไซด์ก่อน แล้วพบกับผมในช่วงของ He Said ในคราวหน้าครับ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง